สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายของพระธรรมมีคา เราใคร่ครวญพระธรรมมีคาบทที่เจ็ด ข้อ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ค่ะ พระองค์ท่านจะทรงหวนกลับมาเมตตาเราอีก และจะทรงเหยียบความผิดทั้งหลายของเราไว้ พระองค์จะทรงเหวี่ยงบาปทั้งสิ้นของเราลงไปในที่ลึกของทะเล พระองค์จะทรงสำแดงความสัตย์ซื่อแก่ยาโคบ และความรักมั่นคงต่ออับราฮัม ดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้ต่อบรรพบุรุษของเราตั้งแต่สมัยโบราณกาล นี่คือบทสรุปจากพระธรรมมีคาที่หนุนใจอิสราเอลในยุคนั้นตลอดจนเราทุกคนในวันนี้ พระคัมภีร์ในหมวดผู้เผยพระวจนะทุกเล่มจะจบลงด้วยข้อความที่เปิดเผยถึงการฟื้นฟู การหวนสู่ความรักมั่นคง และการยืนยันพระสัญญามั่นคงของพระเจ้าที่ทรงให้ไว้ตั้งแต่ปฐมกาล ผู้ที่ได้อ่านใคร่ครวญพระคัมภีร์หมวดนี้ทุกเล่มจะได้บทสรุปที่ชัดเจนว่าพระเจ้าทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์ต่อบรรดาผู้ที่เชื่อฟังและติดตามพระเจ้าแน่นอน มีคาเปิดเผยว่าพระเจ้าจะทรงหวนมาเมตตาอีกครั้ง และทรงลืมบาปผิดของพวกเราที่สารภาพกลับใจให้ไปอยู่ในที่ลึก และจะทรงฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ขาดไปเพราะบาปนั้นด้วยความรักมั่นคงในพระองค์ เราเคยสงสัยไหมว่าพระเจ้าจะทรงต้องรื้อฟื้นความรักมั่นคงตามพระสัญญาของพระองค์ไปอีกกี่ครั้ง ชีวิตมนุษย์ที่เต็มไปด้วยบาปนั้นจะต้องล้มลุกคลุกคลานอีกกี่วาระ มนุษย์แต่ละรุ่นจะทวีความบาปรุนแรงมากขึ้นไปอีกเท่าใด นี่คือคำถามที่ชวนให้เราทั้งหลายต้องทบทวนตัวเองให้ดี เราจะให้พระเจ้าที่แสนดีพระองค์นี้ต้องรื้อฟื้นพระสัญญาของพระองค์ฝ่ายเดียวเช่นนั้นหรือ เราจะเป็นฝ่ายพิจารณาตนเองแล้วลุกขึ้นตั้งใจใหม่จริงจัง เพื่อคืนความสัมพันธ์กับพระเจ้าบ้างจะดีกว่าหรือไม่ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าในทุกวัน ขอบคุณที่ให้วาระการใคร่ครวญพระธรรมมีคาจบลงในวันนี้ พรุ่งนี้เป็นวันสิ้นปี ข้าพเจ้าจะหยุดพักการใคร่ครวญพระคัมภีร์หนึ่งวันเป็นกรณีพิเศษ เพื่อเชิญชวนพี่น้องได้ทบทวนพระสัญญาที่เราเข้าส่วนกับพระเจ้าที่แสนดีพระองค์นี้ ขอพระเจ้าเสริมกำลังให้เราเป็นฝ่ายกล้าหาญลุกขึ้นบอกกับพระองค์ว่า เราจะหันมาเริ่มต้นจริงจังในพระสัญญาที่เราได้ประกาศตนไว้ เราจะเดินกับพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจ เพื่อนมัสการสรรเสริญพระเจ้าพระองค์เดียว อาเมน พบกันใหม่ในปีหน้านะคะ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน